โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะพาไปหาริวงะเซอร์ไวกันนะครับ ก็ขั้นแรกวัตถุดิบที่ต้องมีนะครับผม Ancient Stone สิบสอง อันนะครับผม Ancient Stone สามารถหาได้จากมอนในถ้ำคูกะนะครับผม แล้วก็ quest ที่เกี่ยวกับคูกะนะครับผม พวกโดโจอะไรพวกเนี้ย กับหินสี ถ้ำคูกะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ House Glass Globe นะครับผม ซึ่ง House Glass Globe นี่จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะ อันนี้ผมมีรูปนี้เดี๋ยวพาไปทำนะครับผม House Glass Globe เนี่ยทำได้จากการหา House Card นะครับผม แล้วก็เงินอีก ห้าหมื่น นะครับผม เอาไปคุยกับชายคนหนึ่งนะครับผม แล้วก็เศษกระจก สิบสอง อันนะครับผม สามารถหาได้จากในรัฐริวคินะครับผม หรือว่าจะ craft เอาก็ได้นะ แล้วก็การ์ดไฟแล้วก็การ์ดลมนะครับผม ซึ่งการ์ดไฟการ์ดลมสามารถหาได้จาก Trial Odin นะครับผม แล้วก็ในรัฐริวคิเหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมคือ Soul Fragment หกสิบหก อันสามารถหาได้จากในรัฐ แล้วก็ Quest The Conqueror นะครับผม โอเคเรามาทำ House Card Globe กันก่อนนะครับผมนะ ให้หา House Card ธรรมดาก่อนนะ ซึ่งหาได้จาก Trial Odin เฟสสองนะครับผม แล้วก็ออกจากเฟสสองมาเลยนะครับผม ก็จะได้การันตี House Card มา แล้วก็เงินอีก ห้าหมื่น แล้วก็มาคุยกับชายคนนี้นะครับ แล้วก็เอา House Card Globe นะครับผม มา craft นะครับผม เป็นเศษกระจกได้นะครับผม ส่วนการ์ดไฟการ์ดลมนะครับผม ถ้าไม่อยากลง Trial หรือรัดนะครับผมก็มาสามารถแลกได้ที่นี่นะ ส่วนนี่ก็จะเป็นถ้ำคูกะนะครับผม นี่หันไปทางขวานะครับผม เจอมอนเนี่ยครับผม ไอตัวนี้แหละนะ drop Blank Stone ในการ craft Ancient Stone ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขึ้นมานะผมจะเจอ quest จินนะครับผม quest ตรงนี้ก็จะใช้ House Card Globe หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนกระจก สิบสอง แล้วก็ Ancient Stone สิบสอง อันนะครับผม ในการเริ่มทำหรือว่ารับมานั่นแหละ เขาก็จะให้เราเนี่ยไปตีโอจาในร่างเซอร์ไวหรือก็คือรัดในโลกกระจกนะผม ใน phase สุดท้ายนะ แล้วก็ต้องทำ damage ให้ได้ สามแสนด้วยนะ แล้วค่อยมาส่งอีกทีหนึ่ง ในรัตตานี้นะผมผมก็จะใช้เป็นไนท์เซอร์ไวนะผม เพราะว่ายืนชนได้ชิวๆเลย กับของ item ที่พร้อมมาก ถ้า quest เสร็จแล้วก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผม ก็ให้กลับมาคุยกับจินในถ้ำคูกะนะครับผม หลังจากที่เราคุยกับจินในถ้ำคูกะเสร็จแล้วก็วาร์ปมาที่ Smart นะครับผม Smart Office แล้วก็ให้ขึ้นไปบนด่านฟ้านะผมก็จะเห็นรู รูเขาเรียกว่าฝาอะไรอะ ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับผม มันจะเปิดทุกๆสามสิบนาทีนะครับ รอไปก่อน โอเคครับ พอมันเปิดแล้วก็ลงไปเลยนะครับผม จริงๆสามารถกดแท็บดูเวลาได้นะ ส่วนตรงนี้ก็ต้องใช้การ์ดไฟ การ์ดลม แล้วก็ soul fragment หกสิบหก อันนะครับผม เรามาคุยตรงนี้ก็จะได้ Sentient Mirror มานะครับ หลังจากนั้นก็ไปหาจินใน Smart นะครับผม แล้วก็ไปคุยกับจินนะครับ ก็จะให้ Receive Revengeful Mirror มานะครับผม แล้วก็กลับไปคุยกับจินในถ้ำคูกะนะครับผม เป็นอันเสร็จ